กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC นะครับ มีรายการบั้งไฟนะครับ วันที่ 23 มิถุนายน 2568 รายการบั้งไฟบ้านน้ำอ้อม ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ บั้งที่ 1 นะครับ แอดเทวดาปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองนะครับ บั้งที่ 2 ส.ราชวงศ์นะครับ ปีศาจหางจากบ้านเดียวกันนะครับ บั้งที่ 3 นะครับ หลานปู่ยมนะครับ บั้งที่ 4 หนุ่ม กทม. นะครับ บั้งที่ 5 นครหลวงนะครับ บั้งที่ 6 จ.เจริญสุขนะครับ บั้งที่ 7 ซุปเปอร์เฮง 88 นะครับ บั้งที่ 8 ทิวากรนะครับ บั้งที่ 9 เจ๊ออยสั่งลุยนะครับ บั้งที่ 10 ไล่จอมขวัญนะครับ 11 สามเทพนะครับ 12 ถ้ำยุ่นนะครับ 13 ส.พรพิมลนะครับ 14 นะครับ สิงห์คะนองนา 15 เทพทัพหลวง 16 เล้งนำชัย 17 เก่งเจริญนะครับ 18 อ.เฉลิมพล 19 นายกสิทธิ์สั่งลุยนะครับ 20 หนุ่มโรงฟางนะครับ 21 ชินวัตรนะครับ 22 น้องแลมโบ้นะครับ 23 เงาปีศาจหรือว่าเงาเป็นตาย้านนะครับ หรือว่าเงาผีตาหลอกนะครับ <laughs> บั้งที่ 24 นะครับ โชคสมพรนะครับ 25 น้องสมายนะครับ 26 นครเสาเล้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 านะครับ <laughs> ส่วนรับประกันคุณภาพโดยทีมงานชมรมคนรักบั้งไฟ 100% บวก 5 มังกรนะครับ ตุลาการโดยพ่อแดเมืองมหา บวกไอซิมง บวกไอหลอด ไอแท่น บวกบ่าวดอกคูณนะครับ ค่าเข้าชม 300 บาทนะครับ 300 เพียงๆ นะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ รายการบั้งไฟนี่ก็อภิมหายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ กินกับลูกผาดนะครับผม เป็นตับไปนะครับผม อาจจะคุ้มค่าบัตรหรือไม่โปรดติดตามนะครับ ลุงหลอดกับบ่ฮู้นะ ส่วนความชอบส่วนตัวของหลอด FC นะครับ มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับ เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอดแต่เพียงผู้เดียวนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับค่ายไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผมนะ หลานปู่ยมครับ ลุงหลอดมักบั้งที่ 1 หลานปู่ยมนะครับ บั้งที่ 2 สามเทพนะครับ บั้งที่ 3 ถ้ำยุ่นนะครับ บั้งที่ 4 เทพทัพหลวงนะครับ บั้งที่ 5 เก่งเจริญนะครับ บั้งที่ 6 อ.เฉลิมพลนะครับผม นี่เป็นความชอบส่วนตัว มื้อนี้มักหกบั้งกันเลยทีเดียวนะครับผม กะเลยมาบอกพี่บอกน้องนะครับ ส่วนบั้งไฟแอบแซบของลุงหลอดกะมีอยู่นะครับผม เป็นบั้งไฟแอบแซบนะครับ นายกสิทธิ์นะครับ ลุงหลอดมักนายกสิทธิ์นะครับ <laughs> เป็นไฟแอบแซบนะครับผม แล้วก็อีกบั้งหนึ่งทิวากรมาบักจอนนะครับ สองบั้งนะครับ ทิวากรกับอิหยังก็ นายกสิทธิ์นะครับผมนะ ผู้ใดไปขอโชคให้หมาน ขอให้หวานเจี๊ยบๆ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ